สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งถามว่าประมูลซื้อทรัพย์ตามสำเนาโฉนดจะมีปัญหาตามมาภายหลังหรือไม่ต้องบอกอีกครับว่าปัญหาที่เกิดจากการซื้อทรัพย์ขายทอดตลาดไม่ได้เกิดจากปัญหาซื้อตามสำเนาโฉนดหรือซื้อโฉนด เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือคุณทำข้อมูลก่อนการซื้อมาไม่ดีพอ การขายตามสำเนาโฉนดนั่นหมายความว่าเมื่อเจ้าหน้าที่พนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดจะมีหนังสือแจ้งไปยังจำเลย ให้นำส่งโฉนดและเอกสารสิทธิ์ให้เจ้าพนักงานบังคับคดี แต่ถ้าจำเลยไม่ส่ง เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะประกาศขายปกติตามขั้นตอน แต่เป็นการขายตามสำเนาโฉนด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 357 วางหลักว่าให้ถือคำสั่งศาลคำพิพากษาแทนเจตนา นั่นหมายความว่าเมื่อประมูลซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเรียบร้อยแล้ว จะได้รับหนังสือโอนกรรมสิทธิ์ระงับจำนองและออกใบแทนให้ถือหนังสือฉบับนี้ ไปยังสำนักงานที่ดิน เจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินก็จะออกใบแทนเป็นโฉนดฉบับใหม่ให้เรา กระบวนการออกใบแทนใช้เวลา 45-60 วัน ปิดประกาศหน้าที่ทำการกำนันตำบลท้องที่อำเภอของเรา ถ้าไม่มีใครประกาศคัดค้าน ระยะเวลา 45-60 วันก็จะออกใบแทนให้เราโฉนดตัวเดิม ที่อยู่อย่างจำเลยก็จะถูกอายัดจำหน่ายจ่ายโอนทำอะไรไม่ได้อีกไม่ต้องกังวลเอกสารที่ออกใบแทน ใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายแทนโฉนดฉบับเดิมถูกต้องทุกอย่าง พบกับสาระดีๆ คลิปมีประโยชน์จากกฎหมายบังคับคดี ผมเอก Nakhon-Property สวัสดีครับ